สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับติมตีนวัยรุ่นสล็อตกระดิกเช่นเคยนะผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน ชาแนลของเราเนี่ยผู้ชมวันนี้ก็จะพาเล่นเกม Way of the Qilin นะผู้ชมก็เพิ่มเติมคือทุนมาแสนหนึ่งนะก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะผู้ชมดูเพื่อความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่นำไปเล่นตามนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหน้าวางไว้ตรงนี้นะอาจจะบังนิดๆหน่อยๆครับขออภัยด้วยมาจัดเลย bet ห้าร้อยสักสามสิบรอบก่อนแล้วกันครับดูเชิงกิเลนไปก่อนวันนี้ ดูว่าทรงมันจะมาหรือเปล่าท่านผู้ชม เอ้ยดอกแรกก็สวยเลยมา ดอกแรกสวยแปลว่าวันนี้จะบวกใช่ไหม เคกับสิบมาไม่ลงสักตัวท่านผู้ชมได้มา สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า ใช่ป่าวะใช่ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่นำไปเล่นตามนะท่านผู้ชม แล้วก็คลิปนี้ผมจะลงแค่ใน YouTube ช่องไอแดน Channel ที่มี เจ็ดแปด หมื่น sub ตอนนี้ท่านผู้ชมอู้สามตัว เวลาเล่นตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆดึกๆหน่อยนะท่านผู้ชม พอดีวันนี้มีปาร์ตี้ต่อ <laughs> ก็เลยต้องลงเร็วหน่อยนะ คลิปนี้ก็ขอให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้กันครับ ถึงเดี๋ยวจัดแบบให้ชุดใหญ่เพิ่มเจคู่สิบคู่ โอ้โหไม่โดนเลยเพื่อน ไปโทโบท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ได้ไปซื้อกันยาวๆทีนี้ เมื่อวานนี้สาวทับเล่นผมเจ็บมาก วันนี้กูขอคืนหน่อยเถอะกิเลน สาวทำก็เอาหนักหน่วงแล้วกิเลนจะจ่ายคืนหรือเปล่าแค่นั้นแหละท่านผู้ชมผู้สวย ผักกัดสวยงามเคแถวสาม อูเคเอแถวแรกไม่ลงสักตัวท่านผู้ชม สักทีนะเพื่อนนะ สวยไหลดิ อู้ได้ได้ไปสิบแทนท่านผู้ชมเอแถวแรกสวยงามไหลต่อปะ โอ้โหไม่ได้ครับได้มาพันสามอู้เจสิบคู่ ได้เป็นเคคู่แทนละกันสวยๆจังหวะนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกได้ไปอีกห้าพันสองแล้วมีวายซ้อนแถวสามวายแถวสองด้วยจังหวะนี้ไล่ไปอีกสองพันหกแล้วก็แม่เจ้าได้มาแปดพันท่านผู้ชม เอาวะกลับมาเท่าทุน อุ้ยสิบแถวแรกไม่ลงท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวซื้อเลยครับ แต่ถ้าซื้อ bet สี่ร้อยมันซื้อสามหมื่นนะดิ อ่ะเดี๋ยวรอบแรกลองซื้อถูกก่อนแล้วกันเนาะซื้อ bet สามร้อยครับท่านผู้ชมไปซื้อสองหมื่นสองห้าร้อยอย่างน้อยก็ซื้อแพงกว่า สาวถ้ำอ่ะ ตัวคูณล่ะสวยแปดหมุนคูณสองท่านผู้ชม ให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อน จัดไป ปึ๊บปึ๊บว้าวอีกแล้ว ยาวๆไปเลยนั่นแหละ อู้ทำไมสร้อยแถวแรกไม่ลงท่านผู้ชมคูณสามครับกับอีกห้าหมุนตัวจ่ายยังมีโอเคสิบแถวสามกับคิวลงหรือเปล่าไม่ลงเลย กูละอย่างชอบเลยวะได้รอบหมุนเพิ่มท่านผู้ชม มาอีกมา ปึ๊บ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 เจเข้าสวยๆได้รอบหมุนเพิ่มด้วยท่านผู้ชมคูณห้าเปลี่ยนเป็นคูณเจ็ดครับแล้วก็อีกห้าหมุนที่เหลือปึ๊บ ฟับ ขอให้มันได้กำไรนะ ทำไมมีแววมันได้กำไรยากจังวะ มาอีกดิเคสวยงาม ไหลอีกแล้วป่ะ โอ้โหไม่ไหลเลยท่านผู้ชม อีกสามหมุนท่านผู้ชม อาเคจ่ายสิบแถวสามเจแถวสองได้หรือเปล่า ไม่ลงเลย กูชื่อมักมึงเถอะเนาะเพื่อนเอาได้เราหมุนเพิ่มอีกท่านผู้ชมอู้หกพันหกโอเค อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนเยอะ big win ดอกแรกครับได้มาหกพันหกท่านผู้ชม รอบหมุนเหลือสองหมุนกับคูณสิบสามขอแค่ไหลเป็นน้ำก็พอ A จ่ายปึ๊บ ได้เป็นอีกสองพันสามท่านผู้ชม K แถวแรก โอ้ได้เป็น J เต็มแถวอะปึ๊บได้เป็นอีกสามพันหก K แถวแรกมา อุ้ยได้เป็น J กับสิบสวยงามพระรามแปดเอา K แถวแรกได้ไหม K โอ้โห K ไม่ลงท่านผู้ชมถ้า K ลงนี้ไม่ขาดทุนแน่ ดอกสุดท้ายครับน่าจะมืดว่าวตามระเบียบของ พี จี อุ้ยไม่ว่าวอ่ะ เอาดีได้อีกพันเจ็ด K ถุงอุ้ย K ได้ย้ายได้ด้านไหลอีกห้าพันแม่เจ้าถุงเงินอู้ถุงเงินแถวแรกไม่ลงท่านผู้ชม แต่โดยรวม ได้กำไรว่ะ กำไรเฉย กำไรสี่พันกว่าท่านผู้ชมไปซัดไม้สองครับอู้ scatter ห้าตัว มาดีมาดีคูณสามด้วยคูณสามเก้าหมุนเปิดไหนจะเกิดก็ต้องเปิดนี้แหละ <laughs> จัดไปท่านผู้ชม มาอีกโอ้ไม่ต่อเลย ไม่ได้ไหม ไม่ลงท่านผู้ชมเจ็ดหมุนครับ สิบไม่ลงเลย อะไรวะเนี่ย ไม่จ่ายต่อท่านผู้ชม ได้รอบหมุนเพิ่มครับคูณสี่กับเป็นหกหมุน ว้าว อย่าว้าวเยอะโอ้ได้รอบหมุนเพิ่มอีกแล้ว ถ้ารอบหมุนมาช่วยจ่ายด้วยนะอย่างน้อยมันก็เก็บตัวคูณขึ้นนะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ K จ่ายสวยเปลี่ยนเป็น J J ทั้งสองเลยของงามๆโอ้โหได้เป็น A แทนแม่เจ้า K จ่ายสวย ปึ๊บได้อีกพันสอง ไม่มีต่อท่านผู้ชมอีกสองหมุนครับ ไม่ต่อเลยแล้วก็เจ๊งแน่นอนเปิดนี้ไม่ต้องสืบ ยังไงก็เจ๊ง ถ้ามันไม่ไหลแบบบ้านแตกสลายขาดอ่ะ โหเดี๋ยวมึงเจอกูเพื่อน ถ้าเปิดนี้ไม่จ่ายไม้ต่อไปเจอกูขอไปในการหยาบคายด้วยท่านผู้ชมบางทีครับ อารมณ์มันขึ้นถือว่าดูเพื่อความมันแล้วก็โอ้โหคูณสองแปดหมุน ให้เยอะกว่าสิบไม่ได้แล้วสักสิบหมุนสิบเอ็ดหมุนเนี่ยพอคุยได้นะ มาดิ ดอกแรกจ่ายก็สบายใจ K จะตกหรือเปล่าได้เป็น J แทนละกันท่านผู้ชม Y แถวสามตกได้ไหม K แถวสองก็ยิ่งดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ตกสักตัวเลยได้คูณห้ากับอีกเจ็ดหมุนท่านผู้ชมจังหวะนี้ไหลต่อหรือเปล่าไม่ต่อแล้วครับก็หกหมุนที่เหลือกลายเป็นห้าหมุนแล้วแล้วก็มี J ไหมไม่มีเลยท่านผู้ชมสร้อยก็ไม่ลงแถวสองแล้วจังหวะนี้ยังไงได้เป็น A จ่ายต่อแต่พอให้ตัวคูณมันไหลเฉยๆแล้วเปลี่ยนเป็น J J Q ไม่ลงสักตัวเลยคูณเจ็ดกับอีกสี่หมุนจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยก็ยาวๆแล้วเปิดนี้ก็ไม่พ้นคำว่าขาดทุนแม่เจ้ากูละอย่างชอบเลยว่ะ โอ้ยเอาเอาเอาไหลเข้าไปเอา เอาไหลอีก เออคูณสิบเอ็ดละ อ่ะเดี๋ยวเราหมุนเพิ่มอีกท่านผู้ชม เจ๊ง เจ๊งแน่นอน ไม่ต้องสืบ มึงอยากให้กูมาอีกเหรอ ให้มาแล้วไม่จ่ายเนี่ย เออเอาเอาได้คืนห้าพันท่านผู้ชม สิบเจสวย สิบแถวสองมา สิบแถวสองมาเออพอคุยได้ได้เป็นสี่พันห้าอย่างน้อยก็ขาดทุนไม่เยอะ แต่ไม่มีรายต่อท่านผู้ชมบิ๊กบินครับ ได้หมื่นกับอีกห้าร้อย ไป ไม้ต่อไปซัดเลยดีกว่า ให้มันจบจบจบเจ้าไม่เล้าเหลือซื้อสามหมื่นไปให้สุดเลยอยู่ที่คำว่า หมดตูดกดไลค์ด้วยท่านผู้ชม เปิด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 ตุ๊กอู้เก้าหมุนคูณสาม มาแล้วมาแล้วเปิดนี้แหละกูเกิดแน่ นะโม เพียง พุทธัง scatter ธรรมัง scatter สังฆัง scatter โอมจงแตกโอมจงแตก เออเอาเก็บตัวคูณไปดอกแรกไม่ว่ากันหรอกสองสามดอกแรกอ่ะ เอออย่างน้อยก็เก็บตัวคูณได้นะผู้ชมสร้อยแถวสองได้ไหม ไม่ลงเลย โอ้โห กูเจ๊งแน่เล่นไปหาวไปเนี่ย ได้รอบหมุนเพิ่มอีกครับผู้ชม คูณเจ็ดกับห้าหมุน ภาพจำเลยนะ ภาพจำว่ากูจะเจ๊ง ตึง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 โอ้ไม่อยากจะพากเลยวะ ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด มาเอาแบบเต็มหน้าเลยเต็มคาราเบลอ่ะคูณสิบเนี่ย โอ้โห ดูมันทำ ลายโคตรน่าจ่ายแต่ไม่จ่ายโอ้เจ๊ง โอ้ เศร้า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 เจอไม้ต่อไปกูดีกว่า เจ๊งแน่จากแสนเหลือหมื่นแปด เออเอามา สิบหมุนคูณสอง สักทีเถอะ ยาวไปนะเพื่อน ตึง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  ไหลไหลไหลไม่ไหลนะท่านผู้ชม คูณสามแล้วครับแล้วจังหวะนี้เออคูณไม่ไปต่อเขาจะหมดแรงแค่นี้หรือเปล่าแล้วมีวายแต่ก็ไม่ได้ใช้นะท่านผู้ชมต้องมีแถวสองมาตามติดด้วยเท่านั้นต้องตามติดมันผีตามติดเลยแล้วจังหวะนี้ห้าหมุนโอ้โหรอบหมุนกูไปทิ้งชัดๆแล้ว K แถวสาม J แถวสองได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ลงสักตัวท่านผู้ชมได้เป็นห้าเอ้ห้าหมุนกับคูณห้าแล้ว K มันจ่ายต่อต้องเปลี่ยนเป็นสิบคู่เท่านั้นหรือ A คู่เท่านั้นจังหวะนี้โอ้โหอะไรคู่ก็ไม่คู่กูสักอย่างอะตอนเนี้ยได้มาอีก สองพันสี่ร้อย กับอีกเจ็ดหมุนท่านผู้ชมแล้วก็เราซื้อไปทั้งหมด สามหมื่น จะจ่ายกู สามพัน หรือเปล่าจังหวะอย่างนี้ K จ่ายต่อโอเคได้ไปคูณเจ็ดล้านมา สามพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็มีสร้อยแถวแรกไหมไม่มีท่านผู้ชมอีกสองหมุนที่เหลือเขาคงให้รอบหมุนเรามาปลอบใจอีกตามเคยแหละนั่นแหละกูว่าแล้ว มาอีก เออ ช่วยจ่ายด้วย นั่นแหละสวยสิบไหลต่อ มาอีกที นั่นแหละ วู้ สร้อยมาอีก อย่าให้เสียชื่อนั่นแหละหมื่นสี่ใส่มาอีกแม่เจ้าโอ้ สักที ไม้แรก ไม่ใช่ไม้แรกไม้สองได้กำไร ได้กำไรพันหกนี่นับไหม อ่ะเจ๊งอ่ะเจ๊งไหม ผมว่าเจ๊งแน่ ไม่เหลืออุ้ยมันยังจ่ายว่ะเฮ้ย เอาวะ เออ สักที สักที ได้มาแปดพันนะผู้ชมไปที่สุดแล้วยินดีคำว่าหมดตูดที่แน่ยังขาดทุนอยู่ <laughs> กูละขำตัวเองกูทนเล่นทำไมมัน เจ็ดหมุนคูณสาม เปิดไหนไม่เจ๊งกูว่าเปิดนี้เจ๊งแน่ คูณสามมาทีไรเจ๊งตลอด นั่นดอกแรกก็ว่าวไปตามระเบียบท่านผู้ชมดอกสองว่าวตามไปติดติดดอกสามไม่ต้องดูปิดตาดูก็รู้ว่าว่าว เอ้ยมันเข้าเฉยเลยวะ เอาดินั่นแหละแล้วมีอีกสองพันสี่ท่านผู้ชมเจไหลต่อครับจังหวะนี้จะมีลายต่อมีแค่เจท่านผู้ชมแล้วลายต่อมันไม่น่ามีต่อแล้วนอกจากวายตกสองแถวแล้วก็เรียบร้อยยาวๆไปได้เป็นคูณสิบกับอีกสี่หมุนท่านผู้ชมได้มาสองพันเจ็ดร้อยหกสิบครับแล้วจังหวะนี้ไหลต่อหรือเปล่าสิบไม่มีแถวสามเคไม่มีแถวสองก็งั้นๆแหละแล้วก็สร้อยลงไหมไม่ลงท่านผู้ชมอีกสองหมุนที่เหลือมันคงให้รอบหมุนเรามาปลอบใจในรอบนี้ ไม่ให้รอบสุดท้ายรอบหมุนปลอบใจแน่นอน ไม่ปลอบไม่ปลอบแปลว่ามันเข้า เค เจ๊ง เจ๊ง ดูว่า กูขอดอกมันๆนี้ เอาคูณแปดเลยก็ได้ เอา สิบหมุนคูณสามคูณสองท่านผู้ชม สักทีดิ มาแล้วต่อคูณพอคุยได้ท่านผู้ชม ไป เคจ่ายสิบจ่ายโอเคเก็บต่อคูณไปท่านผู้ชม ไล่ไหลต่อไม่มีครับ แล้วยังไงต่ออ๋อโห โอ้โห เออเปลี่ยนไปคิว ผมนี่ผมหาวจริงจะหลับนะท่านผู้ชมมันไม่เข้าเลยไง เติมเพิ่มแน่ บอกเลยเริ่มร้อนแล้ว จังหวะนี้เลือดขึ้นหน้าแล้ว หกพันสี่ คิว คิวแถวสามนะขอร้อง เออนั่นแหละ จีแถวสองสร้อยแถวสาม นั่นแหละเพื่อนโอเค นั่นแหละหมื่นหนึ่งเคล่ะ ไม่ไหลว่ะ วู้เกือบตาย นั่นมาสองหมื่นสองสี่ร้อยกูยังไม่มีวอยเอเลยนะวันเนี้ย ขอหน่อยได้ไหมเพื่อน สิบจ่ายสวยเปลี่ยนเป็นเจมงามเคก็ได้ สักตัวหนึ่ง เอา ชอบจริงๆมาให้ลุ้นกากากแบบนี้นะท่านผู้ชม เรียบร้อยขาดทุน อยากจะหัวหมงโลกตาย เออพออยู่เอาเหลือสามร้อยสุดท้ายเอา เอาให้สุด เออไม่สุดจะเรียกกูจานแดน แล้วก็ผมชื่อแดนนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ชื่อแดงนะฟังดีๆคนคอมเมนต์ผิดเยอะมากเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่อ่านเลยเหรอว่าชื่อช่องเนี่ย ชื่อแดนนะท่านผู้ชมชื่อแดน สวยเคไหม เออได้เป็นเจแทนท่านผู้ชมสวยอยู่สวยอยู่เคแล้วสาม อุ้ยได้อยู่โอเคงามๆเลยเนี่ย ไหลว่ะ มันไหลเฉยเลยว่ะเอาได้อีกหมื่นหนึ่งเคแล้วสามเอาได้ไปสิบแทนอู้ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำเอาดิเคเคคิวนั่นแหละเพื่อนอู้ไหลอีกไหลอีกได้ไหมอู้สามร้อยเองเหรอโอ้โหไม่ได้แค่นี้ท่านผู้ชมคูณสิบสามครับวู้ หมื่นเจ็ดห้าร้อยท่านผู้ชมอีกสี่หมุน กำไรหวังเอาจากเปิดสี่หมุนนี่เลยเอาจ่ายสวยงามได้มาอีกสองพันเก้า มาอีก เจแถวสองไม่ลงนะท่านผู้ชมอีกสามหมุนครับ ว้าวอีกสองหมุนเพื่อน มาหน่อย เออนั่นแหละ เอแถวสาม ได้เป็น K แทนท่านผู้ชมอู้สร้อยเข้าต่อมีสิทธิ์ลุ้น A นะ A แถวสามอ่ะ ปึ๊บผักกาดกับสร้อยเข้าได้อีกหมื่นสามอุ้ยมาเปิดนี่กำไรว่ะเอ้ย เอาว่ะรอดตาย จะไม่ต้องเติมหรือเปล่าหมุนสุดท้ายท่านผู้ชม เจ๊ง <laughs> กำไรครับกำไรประมาณหมื่น มา เบ็ดสี่ร้อยท่านผู้ชมซื้อเลยซื้อยัด มันต้องมีสักเปิดแหละที่จ่ายสักแสนน่ะใช่ไหม เนาะ คิดว่านะ แปดหมุนคูณสองความหวังริบหรี่มาก อ่ะดอกแรกจ่ายก็สบายใจได้รอบหมุนเพิ่มด้วยโอเค อู้ไหลไหลไหลคูณห้าคูณห้าไหลอีก ไม่ต่อท่านผู้ชม คูณห้ากับแปดหมุนครับ ฟึบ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 ไม่จ่ายไม่มีเคแถวสองท่านผู้ชม อันนี้ก็ว่าวครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เอ้ยเจได้สวยเปลี่ยนเป็นสร้อยเปลี่ยนเป็นสร้อย ได้เป็นเคสามอุ้ยสร้อยลงอุ้ยเต็มเต็มเต็มคาราเบลมือหนึ่งมือหนึ่งแม่เจ้าอุ้ยลายไหลต่อกูอยู่ไหนเนี่ย หมื่นสามแปดร้อยแปดสิบดอกเมื่อกี้สวยจริง แต่เสียดายตัวคูณน้อยมากท่านผู้ชม อ้าวได้ว่ะเคเต็มแถวได้ไปอีกเอ้ยหมื่นสองหกร้อย แม่เจ้า วู้ วะเอะเอะเอะวะเอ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 ะ หมื่นสองหกร้อยท่านผู้ชมแล้วก็อีกสองหมุนครับตัวคูณไม่ได้เยอะนะแต่ตัวจ่ายมันแน่นดีว่ะ อันนี้ไม่จ่ายที่แน่ขาดทุนไหมเนี่ยน่าจะขาดนะ เรียบร้อยขาดทุนท่านผู้ชมขาดทุนสามพันอันดีกว่าได้สามพันน่ะได้มาสองหมื่นเจ็ดครับไปซัดต่อเลย โอ้โหมีแต่สี่ตัวสี่ตัว โอ้คูณสามเจ็ดหมุนเจ๊งเจ๊ง ไม่ต้องสืบ เจ๊งแน่ ไป อ่าดอกแรกเข้าได้เราหมุนเพิ่มส่งมาเหมือนเมื่อกี้เด้ ท่านผู้ชม แต่อันนี้ตัวคูณเยอะกว่าเนี่ย คูณสี่ละตัวจ่ายมีไหมไม่มีท่านผู้ชม โอ้ไม่ต่อ ไม่ต่อยาวๆเลย เคจ่ายเปลี่ยนเป็นเจไม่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 เจเจมันเข้าไปแล้วเอาสร้อยแถวสอง ไม่ลงท่านผู้ชมได้รอบหมุนเพิ่มอีกแล้วครับ เวลาเติมเพิ่มอยู่ไม่ไกลหรอก อ่าได้อยู่ได้นิดนึง แปดร้อยสี่สิบเคมา ได้เป็นเจเต็มแถวแทนเท่าไหร่เก้าพันหกสวย เคไม่ไหลท่านผู้ชมโอเค ไม่แน่ขาดทุนพอพอซื้อต่อได้รอบนึงครับ หมุนสุดท้าย ได้รอบหมุนเพิ่มเหมือนเอารอบหมุนมาเบ้าทิ้งท่านผู้ชม เมื่อไหร่มันจะไหลถึงคูณยี่สิบคูณสามสิบวะเปลี่ยนเป็นเคนะ โอ้โหได้รอบหมุนมาเพิ่มอีกแล้ว ไม่ให้กูตายสักที ไม่จ่ายโอเคทิ้ง ไปสุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมดตูดแค่นั้นแหละท่านผู้ชม เคคู่ ไม่ลงเลย ไป spacebar ยาวท่านผู้ชม เน้นเร็ว เคคู่ สร้อยว่ะเอาดิไหลป่ะ อู้ไหลป่ะสวย ไหลป่ะอุ้ยได้อยู่ อู้ได้สี่พันท่านผู้ชม ไหลอีกแล้ว อู้ไหลอีกป่ะเคแถวแรก ไม่ลงครับ คิว ไม่มีท่านผู้ชมหมื่นห้าสุดท้ายครับ อ่ะเราจะหมุนหาเอาแล้วกันหมุนหา free game มูลค่า bet ห้าร้อยท่านผู้ชม มูลค่าสามหมื่นเจ็ด ห้าสิบไอ้สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย เมื่อกี้ scatter สามตัวใช่ไหม ถ้าหมดเดี๋ยวผมเติมเพิ่ม ยัดซื้ออีกสักหกหมื่นแล้วกัน ซื้อสามหมื่นสองรอบ มันคงไม่เจ๊งทั้งหมดหรอมั้ง ดวงผมจะเจ๊งเข้าปีใหม่เลยเหรอวะ คิว เออ ไหลอีก อู้ได้อยู่เจแถวแรกมา สวย เคแถวแรก ไม่ไหลเฉยเลยวะ ได้เป็นเคนะท่านผู้ชม สี่พันสุดท้ายครับ สร้อย เอ ไม่ลงอีกแล้ว โอ้ไม่ต่อท่านผู้ชม โอ้ไม่จ่ายเหรอ ลายน่าเกลียดมาก สวย เอไหล เออเอาดิเอาดิไหลดิไม่มีแววต่อท่านผู้ชม สองพันสุดท้ายโอเค เจ๊งไปเดี๋ยวผมมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเติมเพิ่มแป๊บ โอเคมาแล้วท่านผู้ชมไปจัดมาเพิ่มละ ก็ดูว่า จะรอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่ผมไม่แน่ใจนะผมหวังให้มีสักไม้หนึ่งที่มันจ่ายเกินสักแสนน่ะ ไปท่านผู้ชม ห้าตัวมาห้าตัวห้าตัว ได้สี่ครับ ลุ้นกันได้คูณเท่าไหร่ คูณสองเก้าหมุนท่านผู้ชม อันนี้พอปานกลางนะ รอบหมุนเก้าคูณสองเนี่ย อู้สวยดอกแรกจ่ายสิบแถวแรกได้ไหมเคแถวสองก็ดี ไม่ลงสักตัวเลยคูณสามแปดหมุนท่านผู้ชมจังหวะนี้ยังไงโอเคมีเจจ่ายแล้วเราลุ้นให้สิบเอเคเคลงแถวสามเคลงแถวสามอู้ได้เป็นถุงเงินแทนละกันเอาคิวลงแถวแรกเคแถวสามได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ไหลท่านผู้ชมตอนนี้เหลือเจ็ดหมุนกับคูณเจ็ดครับได้มา สองพันสี่ร้อย กับอีกแปดสิบแล้วแล้วก็ลาย A มันไม่มีต่อแต่ได้ให้รอบหมุนเรามาเพิ่มท่านผู้ชมแล้วก็คูณเจ็ดกับอีกเจ็ดหมุนอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือกูไม่ขยับไปไหนเลยแล้วก็จังหวะนี้ได้เป็น K สวยๆคูณเจ็ดลั่นมา สามพันสามร้อยหกสิบท่านผู้ชมแล้วลายจ่ายต่อมันจะมีหรือเปล่าไม่มีแต่ให้รอบหมุนมาเพิ่มครับเหมือนมาเอารอบหมุนเรามาปลอบใจเออแล้วก็เก้าหมุนกับขอไหลถึงคูณยี่สิบก็พอจังหวะนี้เอาเคจ่ายปั๊บได้รอบหมุนเพิ่มอีกแล้วเปลี่ยนเป็นสิบหรือคิวก็ได้ขอสวยๆขอสวยๆโอ้มึงเปลี่ยนเป็นเจ เพื่ออะไรวะ คูณเจ็ดกับอีกห้าหมุนที่เหลือชมเอเข้าต่อแล้วได้รอบหมุนมาเพิ่มอีกแล้วมันจะให้มาทำไมก็ไม่รู้ ถ้าสมมติว่าผมขอแค่จ่ายแบบเยอะๆรอบหมุนไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้ เอาแบบแน่นๆอ่ะตอนนี้คูณพอใช้ได้แล้วท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าตัวจ่ายจะกล้าจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละคูณสิบสามแล้วเจจ่ายแน่นอนจังหวะนี้คูณสิบสามลั่นไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย หกกับอีกหกสิบสร้อยลงแถวแรกไหมไม่ลงท่านผู้ชม แล้วก็สิบห้าหมุนเอ้สิบห้าหมุนอะไรล่ะ สองหมุนสุดท้าย ได้เอาเพิ่มเป็นสามหมุนเอาเอาเอาให้สุดเพื่อน เออ เอาเคลงแถวสองมาเจแถวสามไป ไม่ลงเลยท่านผู้ชม เจ๊ง เจ๊ง คลิปนี้อาจจะไม่มันต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับก็ผมเล่นตามสภาพผมอะ ผมมีงบให้เท่านี้วันเนี้ย ล่าสุดตอนวันก็ไปเสียแพ็คมาติกเคมาเยอะอยู่เหมือนกันท่านผู้ชม วู้ วิ ทรงดีสุด สิบเอ็ดหมุนคูณสามเอาว่ะ นะโมนะกูขอร้องนะกูจะหมดตูดแล้ว สวย นั่นแหละ ไม่ไหลคูณสี่ท่านผู้ชมสิบหมุน ว้าว โอ้โห โอ้โห เออจ่ายหน่อย สิบแถวแรก นั่นเป็น K กับ Q แทนนะท่านผู้ชม สิบแถวแรกสิบแถวแรกเคลียร์เคลียร์หน้าออกไปก่อนสวยสร้อยแถวแรกสร้อยแถวแรกสร้อยแถวแรก สร้อยอู้ ว้าวสองหมื่นเจ็ดเอาสร้อยมา สร้อยกูลงด้วยจังหวะนี้หกหมื่นเก้า แม่เจ้า วู้วู้ ต้องแบบนี้ดิ ว่าเอะเอะเอะว่าเอะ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  ว่าเอะเอะเอะว่าเอะเอะ กุกกี้กุกกี้ แสนว่ะ สักที บอกแล้วทรงมันมาดีสร้อยเต็มหน้า นั่นมันหนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบท่านผู้ชม เอาว่ะแล้วรอบหมุนเหลืออย่างเยอะ รอบหมุนเหลืออย่างเยอะแต่ทุนกูแสนหกนะอุ้ยสวยจ่ายต่อด้วยปั๊บลั่นไปอีกห้าพันสองจังหวะนี้เคจะลงหรือเปล่าท่านผู้ชมขอแค่ A กับ K นั่นแหละ A K นั่นแหละลั่นไปอีกหมื่นสอง K ลงหรือเปล่าจังหวะนี้ไหลต่อไหมไม่ไหลต่อแต่เต็มเต็มคาราเบลท่านผู้ชม โคตรสะใจ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่เอเจ็ดไม่ใช่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสองร้อยแปดสิบอู้อู้อู้คูณที่แปดกับอีกห้าหมุนคูณที่แปดกับอีกห้าหมุนจังหวะนี้จะไหลต่อหรือเปล่าได้เป็นเคต่อแล้วไหลยาวๆไหลยาวๆได้อีกแปดพันเก้าเปลี่ยนเป็นสิบไหมเปลี่ยนเป็นสิบไหมไม่เปลี่ยนครับท่านผู้ชมแต่เจไหลต่อโอเคกูได้ถึงคูณสามสี่ได้อีกพันสองอีกสี่สิบแล้วไหลไหลต่อไม่มีท่านผู้ชม ได้อีกหนึ่งหมื่นสองร้อยเอาว่ะเอาทุนคืนป่ะเอาทุนคืนหนีเลยไม่อยู่ มาอีกอีกสามหมุนโอ้โหว่าวอย่าว่าวเยอะอย่าว่าวเยอะอีกสามหมุนคูณสามเป็นสี่แล้วเนี่ยคูณสามสี่แล้วขอแค่จ่ายขอแค่จ่ายจ่ายดอกหนักดอกหนักดอกหนึ่งโอ้โหได้เป็นตัวเคเอาดอกเดียวกูว่าเอามาได้เป็นสองพันเจ็ดมาเอาอีกป่ะไหลป่ะไม่มีเจแถวสองท่านผู้ชมแล้วก็หมุนสุดท้ายกับความหวังหมู่บ้าน เจ๋ง อันที่แน่กูขาดทุนอะ แต่ตามทุนคืนได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วท่านผู้ชม แสนสามสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เกือบตุยพอเลย หนูลองปัดเศษที่เหลือเผื่อมันเข้า อย่างน้อยก็ขาดทุนสองหมื่นอ่ะเดียวขาดทุนเท่าไหร่วะแสนหกอ่ะเกือบตายอ่ะท่านผู้ชม รอดได้ไงวะกูรอดได้ยังไงวะเนี่ย ดวงมาจัดเลยวะ ดีนะบอกขอหลวงพ่อแดนไว้ท่านผู้ชม ตอนแรกรู้ว่าเดี๋ยวเต็งจะไม่รอดละ อู้ไหลว่ะ เคแล้วสองไม่ลงท่านผู้ชม เอ อู้หูผักกาด ไม่ลง สิบแถวสาม ไม่มา มาอีกดิมาอีกดิฟรีเกมเข้าจะดีมากๆเลยเค สวยเจไหลต่อ ปั๊บสร้อยแถวแรก สร้อย ได้เป็น A แทนนะผู้ชม โอเค สามพันสุดท้ายสองพันสุดท้าย เข้าเหอะ เข้าเหอะฟรีเกมอ่ะ อู้สามตัว เอาโทโบออกก็ได้เผื่อได้ลุ้น โอเค น่าจะเจ๊งตามสภาพเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ครับใครดูคลิปนี้ชอบอกชอบใจท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่นำไปเล่นตามนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับอยากให้เล่นกันไหนคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะจ๊ะคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจัดกิจกรรมให้คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายครับ